หลายคนคงเคยเห็นกระเป๋าที่เรียกว่าแปลก แต่วันนี้จะพามาดูว่ากระเป๋าแบรนด์ระดับโลกที่เขาว่าแปลกๆกันเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือเจ้าดัชชุนตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Thom Browne นั่นเอง โดยมีต้นแบบมาจากสุนัขดัชชุนของเจ้าของ Thom Browne ครับ ซึ่งรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นเฮสเตอร์เป็นรูปน้องหมาสีดำแบบนี้ มีป้ายห้อยคอเป็นรูปกระดูกด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย ต่อมาก็มาดูกันที่ตัวนี้ครับ หลายคนคงเคยเห็นคลัชที่เป็นรูปหนังสือนะครับ แต่ใครจะคิดนะครับว่า Dolce & Gabbana เนี่ยจะเอาชั้นหนังสือทั้งชั้นเนี่ยมาทำเป็นกระเป๋าเลยครับ ซึ่งความหนักนะครับไม่แพ้หนังสือจริงๆเลยครับ เพราะว่าผลิตจากทองเหลืองและลงด้วยยาแนวทำให้น้ำหนักของกระเป๋าใบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าถือกันเมื่อยเลยครับ และต่อมาก็มาดูเจ้าลูกบอลชายหาดรุ่นนี้ครับ เป็นหนึ่งในไอเทมยอดฮิตของ Chanel เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้เองครับ รูปทรงนะครับเป็นรูปลูกบอลซึ่งผลิตจากเรซินแล้วก็ทองเหลืองนั่นเองครับ แล้วก็มีสายโซ่คล้องแบบนี้เป็นสายโซ่ signature ของ Chanel ครับ และต่อมานะครับก็คือเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ผมเห็นว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยมีคนใช้ได้จริงและใช้กันเยอะมากๆเลยครับ ก็คือ Chanel Lego นั่นเอง เรียกได้ว่าฮิตถล่มทลายในเมืองไทยเนี่ยมีคนใช้กันเยอะมากๆ เพราะว่ามีหลายสีด้วยกัน และมาดูตัวสุดท้ายกันครับที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือเจ้า Celine ถุงตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ถุงพลาสติกธรรมดานะครับ เพราะว่าผลิตจาก PVC และด้านในนะครับก็จะมีคลัชเอาไว้ใส่เหรียญหรือว่าเอาไว้ใส่การ์ดนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลงานดีไซน์ของ Phoebe Philo ในปี 2018 ซึ่งผลิตทิ้งท้ายก่อนที่จะลาจากแบรนด์ Celine นั่นเองครับ เรียกได้ว่าฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเหมือนกัน เพื่อนๆล่ะครับเคยเห็นกระเป๋ารุ่นไหนที่ว่าแปลกกว่านี้บ้างไหมครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ สนใจคลิปดีๆแบบนี้ติดตามช่อง Dr.Brandname ได้เลยครับ